Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't
สบายแล้วบอกเลย
habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her
ไปมาเปล่า รอ
I just gotta have it. Rumors all
สาม ชิงสามนะชิงสามนะ ชิงสามนะที่จะจุดบุญอย่างเดียวเลยไม่สนอะไรเลย จุดบุญอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้น สี่ผมอยากหาคนสุดท้ายอ่ะผมจะได้แบบชิงสี่ติดธานาสี่คนอย่างเงี้ย นี่คือโลภมากเลยนะจริงๆควรจะชิงคนสุดท้ายให้ลบมันอะ โอเคอยู่ฝั่งนั้นเหรอ ทันเปล่าวะนะ สวย นึกว่าไม่ทันซะแล้ว
Five minutes later.
ผมบอกเลยเซอร์มีร้องอ่ะ ไอ้ที่พยายามวิ่งขี่สุดชีวิต สี่ เสียนะเสียนะ ห้าเรียบร้อย ชิงห้าตึงๆอ่ะครับ ตึงเกิน ชักปลั๊ก โอ้ ชักปลั๊กอะครับน้องๆโอ้โห เจอกับชักปลั๊กเลยโอ้โห ถึงกับชักปลั๊กอะ ก็คิดเอาละกันอะ โอ้อยู่ด้วยกันด้วยกูถามหน่อยเหอะมึงฮิวแบบมึงก็เจ็บเหมือนเดิมอะมึงจะฮิวทำไมวะเสียเวลาวะเพื่อน โอ้เข้าตู้ด้วย อืม เข้าตู้หรอ พี่จกตู้แค่นั้นนะ โอ้ย ตาเริ่มปื้อๆแล้ว หนังตาเริ่มหย่อน พอเราไม่บอกตาแล้วมัน ตาแม่งแห้งเลยแบบน้ำปกติลูกตาเราจะมีน้ำน้ำไปหล่อเลี้ยงใช่ไหมคือนี่ตาแห้งเลย โอ้โหออกตา โอ้โหเจอคนจีนกับฮ่องกงจะรอดไหมเนี่ย ไม่ผีจะจะไหวไหมเนี่ย เหมือนจะเจอแล้วเนี่ยโอ้มาถึงก็เจอเลยวะ คือเวลาพี่เล่นพี่จะเล่นแบบชิงห้ามันสนุกกว่าอะไรเงี้ย โอเค วิ่งมาให้ดวงอย่างงี้ก็สบาย สอง สบายแล้วบอกเลย ไปมาเปล่า รอ สาม ชิงสามแล้วนะชิงสามแล้วนะ ชิงสามแล้วนี่จะจุดบุญอย่างเดียวเลยไม่สนอะไรเลย จุดบุญอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้น สี่ผมอยากหาคนสุดท้ายอ่ะผมจะได้แบบชิงสี่ติดธานาสี่คนอย่างเงี้ย นี่คือโลภมากเลยนะจริงๆควรจะชิงคนสุดท้ายให้ลบมันนะ โอเคอยู่ฝั่งนั้นนะ ทันเปล่าวะนะ สวย นึกว่าไม่ทันซะแล้ว โอเคโอเคโอเค ชิงห้าตึงๆตอนแรกอะไรนะ ขี่มอไซค์ล่องหนใช่ไหมตอนนี้เจอ ขี่ขี่มอไซค์ไล่ ไม่ดีวิ่งวิ่ง วิ่งไม่ขี่แล้ววิ่งเลยวิ่งวิ่งไล่แล้ว เห็นไหมธนาสี่ยังเอาไม่อยู่เลยทุกคน จะไปคาดหวังอะไรวะเมื่อกี้เครื่องยังแบบไม่ถึงครึ่งเลย อืม อ๋อตันตู้ อ๋อวิ่งติด วิ่งติด วิ่งติดอย่างนี้ ไม่สวยนะเรา อย่าวิ่งติดเข้าใจปะอืม ไปแขวนปะ ทำไมเริ่มเริ่มเพลียเพลียแล้วพูดเยอะเกินนะ อืม น่าจะตัดตัดหน้าแตกข้างนั้นปะไม่เดา จริงด้วยแตกข้างนั้น อืมวิ่งติดคือหรอวิ่งติดคือหรอ ไม่เป็นไรปล่อยให้ไปก่อนอืม เอาว่ะมันจุดบูนว่ะ มันมันมันพยายามแบบหลายรอบจุดบูนนะเว้ยตอนเชี่ยงหลายรอบมัน จนมันทำได้อะโอ้โห สุดจัดโอ้โห ยกนิ้วเลยได้ไหมนิ้วนิ้วกลางได้ไหมเพื่อนไม่เอานิ้วโป้งเอานิ้วกลางได้ไหม เอาอีเปมากูก็โดด ก็ หวดหนึ่งทีไปก่อน อืม ไม่เจอคนแถวนี้เลยเหรอ โหผมไม่เจอใครเลยวะ เขาน่าช่วยแล้ว เฮ้ยไม่ช่วยวะขึ้นบ้านใหญ่เหรอ ไม่เป็นไรนะเก็บไปมุมมาชิวๆเออ เอาวะ สุดท้ายก็ต้องช่วยอยู่ดีปะยกนิ้วเพื่อ อืมยกนิ้วเพื่อมานี่เลยไหมพี่ชิงซะดีๆน้อง พี่อยากขี่มอไซค์ไล่เข้าใจปะ ไปไหนวิ่งฉีกไปไหนน้อง อืมวิ่งฉีกไปไหนสองแล้วแตกแล้วนะ สาม สี่ ห้าเรียบร้อย ชิงห้าตึงๆอ่ะครับน้องๆแทงหลังวะเนี่ย อืม โอเคไม่มีแทงหลัง ปึ๊บ อืม ก็ได้อยู่ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ชิงห้าได้หลายรอบเลยนะน่าจะเหมือนเพลินๆดี โอ้โหนี่ก็ปั่นไฟเพลินๆเลยใช่ไหมใช่ไหมเคเดนสัน อืม เป็นไรชิวๆเก็บแบบมุม มันยังไม่รู้ตัวว่าผมมีแมงมุมมั้ง มันคงเวอร์ๆว่ามึงจะเขาเขาออกออกทำไมวะอะไรเงี้ย อืม เปมาอยู่แล้ว สวัสดีมาเฟียด้วยนะครับไซเบอร์ตอนหนอ ใช่ปะ ใช่ไซเบอร์ตอนปะ ไซเบอร์ตอนมาดูพี่จุงนะน้อง ไม่ใช่ปะไซเบอร์ตอนลิเจียนชิงห้าตึงๆอ่ะเขาเล่นกันยังไงอ่ะดูไว้นะ อืมดูไว้นะน้องชิงห้าตึงๆอืม เจอสตรีมเมอร์ไหมครับวันนี้ เจอนะแต่แต่ดูย้อนหลังไม่ได้ สองดูนะทุกคนชิงห้าได้หรือเปล่า สาม ผมบอกเลยเซอร์มีร้องอ่ะ ไอ้ที่พยายามวิ่งขี่สุดชีวิต สี่ เสียนะเสียนะ ห้าเรียบร้อย ชิงห้าตึงๆอ่ะครับ ตึงเกิน อืม อ้าว ชักปลั๊ก โอ้ ชักปลั๊กอะครับน้องๆโอ้โห เจอกับชักปลั๊กเลยโอ้โห ถึงกับชักปลั๊กอ่ะอืมก็คิดเอาละกันอ่ะ อืม คือไม่เข้าใจจะชักปลั๊กทำไมนะคือแบบ มึงก็ใกล้จะตายแล้วนะจะชักปลั๊กเพื่อ คือแบบหัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าหัวร้อนนี่ก็พักผ่อนเยอะๆนะ อืม มันแค่เกมมันจะไปจริงจังอะไรวะคือแบบมึงจะตายหายแล้วก็ปล่อยให้มันตายดิก็เริ่มเกมใหม่ชักปลั๊กมันก็โดนไปห้านาทีอ่ะเสียเวลาไหมล่ะ อืม อืมไปไหนเคเดสัน ไปไหนไปไหนลูกสาว ลูกสาวตัวน้อย โอเคได้เวลาชิ่งต่อ ไม่หนีไม่จ่ายอ่ะชิ่งอย่างเดียว พี่ชิ่งอย่างเดียวเข้าใจปะน้อง อืมแล้วกูชิ่งอย่างเดียวแล้วกูกลับกลับมาทึบเครื่อง ไปชิ่งต่อแล้วครับเหลือสามคนแล้วเอ้ยเหลือเออเหลือสามคนแล้ว Nope. <laughs> ถึงกับมอบอ่ะก็คิดเอาแล้วกันน่ะ <laughs> ถึงกับมอบอ่ะ <laughs> ทำไมวะเพื่อนเจอเจอชิงห้ามันมัน มัน มันหมดมันหมดแรงขนาดนั้นเลยเหรอไม่แบบท้อขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเองไม่อยากโดนชิงห้าเองก็อย่า อย่าอยู่ด้วยกันดิ แยกกันอยู่ดิ แล้วก็โทษควรจะโทษเพื่อนนะเพื่อนแบบปล่อยให้ชิงห้าได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้โหไม่เห็นมั้งเพื่อนไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก แอบไปทางนั้นนะไม่เห็นหรอก เรียบร้อยอย่างงี้ไม่รอดแล้ว มีตายยากพี่เกมเปล่าน้อง ไม่มีตายยากก็ตายเลยแล้ว พี่เล่นไมเคิลได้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  ได้แบบไหนอะจับแทงหรือปกติหืม ลิเจียนมันก็เพลินดีนะแบบชิงเรื่อยๆแบบเออชิวๆอะคือ มันเรียนไม่ได้เว้ยมันต้องแบบ มันต้องแบบหนีอะวิ่งฉีกอะเออ สนุกอีกแบบนี้วิ่งไล่ยาวๆเช็คกระดาวโย อืมเก็บไปมุมตึงๆนะ อืม กระทืบเครื่องนี่ก่อน ไม่ add-on แดง ให้เล่น add-on แดงเหรอ คือนี่ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะว่าโดนแมงมุมขยุ้มหลังคาเก็บ stack อยู่ ชุบเชื่อครับ เจ๊ ได้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่แล้วน้องใช่ปะ โอ้เต้จุดปูนโอ้โห เสียเวลาไหมเนี่ยเอาเวลาปั่นไฟไหมน้อง เพื่อนอุตส่าห์เขาจูให้ แต่กลับไปจุดปูน โอ้อยู่ด้วยกันด้วยกูถามหน่อยเหอะมึงฮิวแบบมึงก็เจ็บเหมือนเดิมอะมึงจะฮิวทำไมวะเสียเวลาวะเพื่อน โอ้เข้าตู้ด้วย อืม เข้าตู้หรอ พี่จกตู้แค่นั้น อืม แล้วเอาไปแขวนตึงๆ เป็นทึบเครื่องที่มันเยอะที่สุดในทีมเลยว่ะเอ้ยในในเครื่องอะ แล้วแมงมุมสามทับแตกอะครับแมงมุมไม่ลดอะก็คือแบบวิ่งไวสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะเออ ดีดีดีอืม เอ้ยอันนี้มันตามทามน้ำเมืองน่ะ ตะเกียงเจ็ด stack แล้วนะ ก็ถือว่าถ่วงได้ระดับหนึ่งนะเจ็ด stack อะ อืมอันนี้มันห้าวเองนะ มันเป็นอะไรกับบ้านใหญ่วะเพื่อนหืม มันเป็นอะไรกับบ้านใหญ่วะ แล้วพี่ไล่ต่อแค่นั้น เองฮิวไปเองก็เจ็บเหมือนเดิมแบบเข้าใจปะ โหยังจะโดนอีกเหรอวะ เมื่อกี้ก็แอบอยู่ตรงข้างๆตู้เฮียโดนได้ไงวะนะ งงดิ ทำไมพี่วิ่งไวงงดิน้องเจอพี่เปิดเปิดเปิดโปรเปล่า pro player ใช่ปะ แบบวิ่งไวอ่ะคือคงคงเหวอเออทำไมวิ่งไวจังวะ อืมจบเกมก็คงรู้ว่าเป็นแมงมุมอ่ะ แขวนปะตึงๆเอาละครับทุกคนตอนนี้ตะเกียงผมก็แปด stack ไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยังให้ผมเก็บแมงมุมนะ add-on แดงสามตลอดการหน้าต่างโคตร โคตรอะไรวะ โคตรเวเกอร์อ๋อ อ๋อให้เล่นแบบตัวตัวหน้าต่างไวปะ อืม นี่ก็เอาให้ได้นะเครื่องเนี่ย นี่ก็บ้านเล็กสเปคใครวะอืม บ้านเล็กสเปคใครวะเพื่อน นั่นนะ ไม่เป็นไรครับผมจะเก็บไปมุมแล้วก็ไปไล่หวดคนข้างบน ไอ้พวกนี้มันห้าวต้องโดนคิดว่ามี balance แล้วเจ๋งไง ใช่ไหมเพื่อน balance ก็ไม่มียังยังทำยังทำซ่านะ ทำห้าวแล้วเราอ่ะ พี่ก็อืมพี่ก็ขี่มอไซค์ไล่ใช่ปะ แย่ไม่เห็นมั้งไม่เห็นเลยเพื่อนอืม มันคงงงว่าทำไมมันวิ่งไวจังวะใช่ไหม <laughs> เอาแล้วมึง คงแบบไอ้เชี่ยมึงวิ่งไวจังวะคือแบบ มึง มึงแค่แบบ ลีเจียน สี่จุดหก แต่ทำไมมึงวิ่งไวจังวะอะไรเงี้ยถ้าบ่นๆแบบ report โปรแฮกเกอร์อะไรเงี้ย แป๊บคนสุดท้าย คนสุดท้ายเดี๋ยวขอทุบเครื่องหน่อยนะขอเอาแต้มหน่อยเข้าใจเปล่า วายดินไม่หลุดโอ้ย แคปแชร์คือแบบ คือจริงๆอยากให้อยู่ได้ไปสมจริงกว่านี้คือแบบ ตอนเวลาเราเมื่ออยากให้แบบไอ้ที่ถืออยู่อ่ะแบบมันมันปล่อยมืออะใช่ปะ แล้วเวลามันจะคลานคลานคลานไปข้างหน้าหรือข้างหลังอ่ะมันแบบ กลับมาหยิบอ่ะ อย่างงั้นมันดูสมจริงกว่าเว้ยอย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าเกิดลบแล้วจับของมันดูแปลกๆปะ เออ เรียบร้อยเดสมอลเล่ จีจีครับผมเกมนี้ โอ้โหแดงแดงแล้วอ่ะ ว้าว โอ้โหสามหมื่นเจ็ดแต้มอย่างเยอะ แล้วคนนี้กลายเป็นบอทซะแล้วเนี่ยคอสั้น